เครื่องมือพิเศษ ชิ้นส่วนบางจุดในรถจักรยานยนต์ไม่สามารถใช้เครื่องมือทั่วไปได้ Honda จึงได้ออกแบบเครื่องมือพิเศษเพื่อการถอดประกอบและบริการรถจักรยานยนต์อย่างเหมาะสมโดยไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชิ้นส่วนดังนี้ ตัวกดสปริงวาล์วใช้ในการกดสปริงวาล์วสำหรับการถอดประกอบเล็บวาล์วทั้งไอดีและไอเสียของเครื่องยนต์ ตัวปรับตั้งวาล์วใช้สำหรับการปรับตั้งระยะห่างวาล์ว ตัวจับล้อแม่เหล็กใช้สำหรับการจับล้อแม่เหล็กเพื่อการถอดและประกอบล้อแม่เหล็กโดยให้ปลายก้านล็อกชนกับจุดตัด pulser coil เพื่อป้องกันการลื่นไถล ตัวดูดล้อแม่เหล็กใช้สำหรับดูดล้อแม่เหล็กออกจากเพลาข้อเหวี่ยง ตัวล็อกตัวปรับตั้งความตึงโซ่ใช้หมุนแกนของตัวปรับตั้งความตึงโซ่ให้เลื่อนหดเข้ามาเพื่อป้องกันความเสียหายขณะทำการถอดและประกอบตัวปรับตั้งความตึงโซ่ ตัวดูดลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงใช้สำหรับการถอดลูกปืนออกจากเพลาข้อเหวี่ยง ข้อควรระวังหมุนน็อตล็อกประกับให้แน่นด้วยมือเพื่อป้องกันเพลาข้อเหวี่ยงเสียหาย ตัวประกอบลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงใช้สำหรับประกอบลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงเข้ากับเรือนเครื่องยนต์โดยตัวหนาใช้กับเรือนเครื่องยนต์ด้านซ้ายและตัวบางใช้กับเรือนเครื่องยนต์ด้านขวาอัดลูกปืนลงไปจนแผ่นรองประกอบลูกปืนเพลาข้อเหวี่ยงชิดกับขอบของเรือนเครื่องยนต์พอดีข้อควรระวังห้ามใช้ตัวประกอบลูกปืนสลับด้านอย่างเด็ดขาด ตัวดูดเพลาข้อเหวี่ยง ใช้สำหรับการประกอบเพลาข้อเหวี่ยงเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ ตัวถอดน็อตคลัตช์ใช้สำหรับถอดและประกอบน็อตยึดเรือนคลัตช์ชุดที่หนึ่งและสอง ตัวดูดลูกปืนเรือนเครื่องยนต์ใช้สำหรับดูดลูกปืนออกจากเรือนเครื่องยนต์ ตัวกดสปริงพูเล่ตามใช้สำหรับกดสปริงพูเล่ตาม ตัวจับพูเล่ขับ ใช้สำหรับจับพูเล่ขับของรถ เอ ที เพื่อคลายหรือขันน็อตยึดพูเล่ ตัวจับอเนกประสงค์ใช้สำหรับจับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เพื่อการถอดหรือประกอบเครื่องยนต์ เช่น ถอดพูเล่ตาม จับล้อแม่เหล็กรถ เอ ที เป็นต้น เกจวัดแรงดันลมยาง ใช้สำหรับเติมและวัดแรงดันลมยาง เกจวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง ใช้สำหรับตรวจสอบแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในระบบของรถจักรยานยนต์ระบบหัวฉีด ตัวตอกซีลกันน้ำมันเพลาข้อเหวี่ยงรถ เอ ที ใช้สำหรับประกอบซีลกันน้ำมันเพลาข้อเหวี่ยงรถ เอ ที เข้ากับเรือนเครื่องยนต์ ตัวประกอบเพลาขับชุดเฟืองท้ายรถ เอ ที ใช้สำหรับประกอบเพลาขับเข้ากับเรือนชุดเฟืองท้ายรถ เอ ที ชุดบล็อกหัวเทียนใช้สำหรับถอดและประกอบหัวเทียนเข้ากับเครื่องยนต์